สวัสดีครับไลน์แมนประกาศว่ามีผลตั้งแต่วันที่ 11 มกราคมถึง 29 มกราคมนะครับ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อความสะดวกและมีอิสระในการ ให้บริการยิ่งขึ้นสำหรับไรเดอร์ที่เลือกรับงานส่งผู้โดยสาร ควบคู่ไปกับการรับงานอื่น เช่น ส่งอาหาร Messenger สินค้าไม่จำเป็นต้องติดตั้งกล่อง ให้บริการ เฮ้ย อะไรวะ ไลน์แมนทำไมทำอย่างเงี้ย นี่มันใช้อะไรคิดนะครับ บางทีไรเดอร์ก็ไม่ได้ต้องการที่จะรับผู้โดยสารแล้วก็รับอาหารไปด้วย นะครับ มีทางเลือกอีกทางก็เยอะแยะนะครับ เช่นทำการเปิดระบบส่งผู้โดยสาร แล้วอาจจะทำเป็นแท็บเนาะ เปิดปิดไอ้สามตัวก็คือส่งอาหารนะครับ ส่งสินค้าแล้วก็ Messenger เนี่ยอยู่รวมกันถูกไหม ก็แค่ทำแยกเป็นประเภทเนาะ ประเภทที่3ประเภทก็อยู่รวมกัน ส่งผู้โดยสารก็แยกออกมา แค่นั้นเองนะครับ แต่แล้วคุณก็เปิดรับสมัครเพิ่ม ผู้ที่ขับวิน ขับโบ๊ทวินอะไรพวกนี้ก็ให้เขาเข้ามา ถูกไหม แค่นั้นเอง ง่ายๆ เรื่องง่ายมาก แต่ไม่ทำ ไม่เข้าใจ นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะกลับไปวิ่ง ล่าสุดเช็คแล้วนะครับ ยังวิ่งได้อยู่นะครับ เดี๋ยวส่งเอกสารเพิ่มเติม นะครับ ลองดูนะครับ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวเนาะ ใครที่วิ่งวินก็คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ รายได้ดีไหมหัก 5% จริงไหม นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ